โดนนี้นะครับพวกพี่มานะครับเป็นเด็กแรปกันหนึ่งวันนะ
Come on
Yo bro yo bro
โอ้ ชิ้นละห้าบาท เอาเอา
เอาครึ่งชิ้น bro
เฮ้ย
เอามาเกียร์สมป้านเยชิมป้านนั่นซี่สมป้าเล่สมปุ้ยสปิ้งกระป๋อมแป้ง Yeah
เป็นรวมมิตรใช่ไหมคะลูก
ได้ใช่
yeah bro yeah yeah
yeah
เส้นอะไรดีจ๊ะ
yeah yeah
แต่เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นอะไรผมก็ได้หมด
เอา เอาเส้น
yeah
yeah yeah yeah เส้นไหวเนี่ย bro
เฮ้ย
เย้วัสซัน bro สวัสดีวัยรุ่นสังกะตวยและเด็กสังกะตวยทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ZGame come on yeah
Yeah yeah come on bro come on bro how
yeah come on what's up yeah what's up bro come on เดี๋ยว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 ของกูเยอะเหลือเกิน
เอา เอาอะไร อ่ะ Yo what's up bro
come on bro yeah มึงลืมไอ้สัตว์มาขึ้นก่อน
เอาใหม่
เออ
ขวดดังกอก Yo what's up โดนนี้นะครับพวกพี่มานะครับเป็นเด็กแรปกันหนึ่งวันนะครับ
yeah หักแล้ว yeah come on
ดูดิว่าแม่งจะเฟี้ยวขนาดไหนแบบเราเป็นวัยรุ่นเมกาครับ ก็
เออ
มานี่เลยครับที่สตรีทฟู้ดเมกาเว้ยเขาเรียกอะไรวะ
It's your boy สเตทอเมริกา
อ่า walking street เมกานะครับผมเดโดปะเดี๋ยววันนี้เราพาไปทัวร์กัน walking street เมกาจะเป็นไง
เออไปไปทักทายเด็กอเมริกาเพื่อนเราเนี่ยมาเด็ก
อ่าไปวะ
เนี่ยเพื่อนกูมาแต่เทคด้วยเทคเทครัฐเทค
เทสโก้โลตัสเหรอวะ <laughs> ไป let's go yo
ทราบ
สรุปขายไงแม่ขาย yo bro yo bro yo bro
โอ้ ชิ้นละห้าบาท เอาเอา
เอาครึ่งชิ้น bro
เฮ้ย
สาวบางโพมันก็จริง
ไอสัตว์เราไปรุ่นอเมริกามึงเต้นเฮียอะไรเนี่ย ว่าวันนี้เรามาซื้อยำมาม่าเอ้
Yes yeah
พอได้คำสั่งจากอาม่าเอ้
Yeah yes
ไม่ค่อยได้กินหรอกผมว่าเดี๋ยวผมเป็นบ้าเอ้แต่ผมต้องมาซื้อเพราะผมมีความกล้า
Hey what's up
เอ้ yeah come on yeah what's up
Yeah ประประ
yeah เออมันจะกินอะไรมึงสั่งเลย
เอาเอาเอาครึ่งลูกครับ
ฮะ อะไรนะ
เอาครึ่งลูก
กูเขาไม่เอาตะแกรงตีหัวมึงก็ดีแล้วเวน
Yeah what what's up what what more bro Yeah what's up
วุ้นเส้นวุ้นเส้นมันนี่จักบาทจักบาท
<laughs>
เฮ้ย what's up bro come on
Yeah what's Yeah what's up yeah
yeah what's up bro yeah
Yeah what's up bro
เอาเลยบอยทีเจซังเต
Huh Yeah what's up yeah how many
มันนี่
twenty yeah twenty บาท
twenty yeah
yeah เอาครึ่งอัน
เฮ้ยครึ่งอันกี่บาทอ่ะอ๋อ
เอาครึ่งอันก็ยัง twenty เหรอ Yeah man man
อ๋อแมนแมนเนี่ย
man บอกโอ้ยบอกไอ้นี่เนาะเอาเอา
เออแต่ก็มาบอกบอกก็มาคนดีบ้านเดียวกัน
เออคนบ้านเดียวกันแมวเออใช่
โอ้แต่อุดหนุนหน่อยโอ้ ย
เอาเอาเอา
แซ่บปะล่ะเนี่ยมือนี่ใครดีวะ
แซ่บบอแซ่บบอ
แซ่บนะ
โอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลายขอพี่เยอะๆได้ไอ้
โอ้ โอ้ รถรถรถ พอแล้วไอ้สัตว์ควายขาว
เอามาเกียร์สัมปานเอชิมปานลาซีสัมปาเลสัมปุยสปิงกระป๋อมแป้งไอ้สัมปานสเปนปอแป้ง
เออ
ไอ้ฟุตสปายเป้เอา
แล้วก็รู้ ว่าวันนี้ผมมาทำไมไอ้
ไอ้ ฟุตสัมปานเป้เอาอ่ะเป็นสมาร์แป้งไอ้เอาสองเอ็นเอ็นนะ
yeah yeah
One more, bro. No, no, stop, stop, small.
อ่า small small big
Hey, hey, big, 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 big size, big size.
เอ่ อเอ่อ เอ่อ
Yeah, big size.
big big two ใช่ไหม
อ่าอ่าแบบแบบเอ่อเอาเอาชาเขียวแก้วครับ
อะไรวะ อ่ะผู้ชายแล้วเหรอ
ชาเขียวแก้วครับ ชาเขียวแก้วครับ
ผู้ชายแล้วเหรอ อ่ะ mango mango
Yeah. Yeah, what's up, bro?
yeah come on อย่าง สีเหลือง
Yeah, mango. Yellow.
มะม่วง
Mango.
มีด
Either.
เอ๊ะเป็นยังไง วะ
Hey, what's up, bro?
Come on boy
Yeah.
yes Woo come on อ่า
Yeah, what's up, bro?
yeah what's up bro โอเค ไม่เป็นไร โอ เค
Oh, yeah, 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 yeah.
ไก่ไก่ chicken อ่ะไก่ไก่เออ
Chicken, you know?
ไก่ไก่ chicken อ่ะ
Woo!
เอ๊ะ
เอ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ
เพลงแรปไอ้เหี้ย
เออตัวทีแบบวันนี้เราลืมว่าเรา
เด็กแรปเด็กแรปเราเด็กแรป
เราเป็น rapper เออเราไม่ใช่แดนเซอร์เอ้
เออ Yeah.
ย
What's up, bro?
วันนี้จะปิดคลิปกลับบ้านเนี่ย
Yeah. Yeah ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ก็ไม่รู้
Yeah.
เออเจอกันใหม่ คลิปหน้า
What it about subscribe, yo, and กด
โอเค
like กด share, bro. Yeah, see you, bro. Bro. Yeah, see you. Yeah, come on, bro.
Come on, bye bye, goodbye.
Yeah, see you, bro. Yeah. What the hell, bro?
Bye.
Yeah, what you fry, bro? Yeah, see you next time. Yeah. Yeah, come on, bro. Come on, bro. Bro, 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 bro.
เดี๋ยวขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวไปดูซีก่อนว่าตอนนี้ซีมันติดเลย มันติดหนักมากเลยไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า เอ้ยซีมึงทำอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่กูไม่ได้ทำอุปกรณ์
มึงเล่นอะไรอยู่อ่ะ
นี่ไงเล่า กูกำลังเล่นเกมนี้อยู่ เอส เอส บี บี สองแปดเก้า เกมเนี่ยสนุกเล่นง่ายได้ตังค์จริงด้วยนะเว้ย เขารวบรวมเกมออนไลน์มากกว่าพันเกมมาอยู่ในที่นี่ที่เดียว แถมถ้ามึงสมัครตอนเนี้ยได้โบนัสด้วยนะเว้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และถ้ามึงหาเพื่อนมาเล่นได้อีกอ่ะ บวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นอีกมากมายเลยนะเว้ย รีบไปสมัครเลยดีกว่า เอส เอส บี บี สองแปดเก้า มีแอดด้วยนะจ๊ะ รีบไปสมัครเลยเพื่อน ถ้ามึงอยากมีตังค์ใช้อ่ะ
โอ้โห อย่างนี้ต้องโดดแล้วกู
Yeah, รวมมิตร bro. Sure.
รวมมิตรตัวนี้นะคะลูกค้าตัว นี้จะมีเป็นลูกชิ้นหมูนะคะแล้วก็เป็นหมูนุ่มหมูตุ๋นตับหมูแล้วก็ตีนไก่ค่ะ
Yes, yeah. Yeah, bro.
ได้เลย
ส่วนรวมเนื้อจะเป็นลูกชิ้นเนื้อเนื้อโคขุนสไปนางแล้วก็ตับหมูค่ะ
ได้เลย
Yeah, bro. Yeah, bro. Yeah.
เป็นรวมมิตรใช่ไหมคะลูก
ได้ครับ ใช่แย่
Yeah, bro. Yeah, yeah.
เส้นอะไรดีจ๊ะ
Yeah, yeah.
จะเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นอะไรผมก็ได้หมดอย่า
เอา เอาเส้น yeah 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 เส้นไหวนี่นะ bro.
เฮ้ย
Yeah.
yeah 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 เอ้ย
Yeah, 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 yeah.
เอ้ย
I,
yeah yeah
I, I, I.
มือเป็นเฮียอะไรเป็นงอยเลยสัตว์
What's up? What's up? What's up, bro?
เอ้ย เอ้ย
I,
เอ้ยซา come on yeah cool
I, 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 I. Go some,
เอ้ยคูบอดูคูอ่ะอาจจะคูดูคูดูคูคูกะ
yeah. Ooh.
yeah แล้วก็เดี๋ยวไปกินคูกาเอ้ยแล้วก็ไม่ได้สูสีธัญญาเอ้ยแล้วก็ไม่ได้ก็ไม่ได้บ้าเอ้ยแล้วก็ได้ไปกินกินโคลาเอ้ยก็ก็ไม่ได้ซุปเปอร์โลโกดาเอ้ย
Yeah, as a boy. Yeah. Yeah. Hey, hey, yeah. Yeah. Hey. เวโซเคนมูนเชเล่เมซัมเปกระปงกระเปเล่เมซอนจอละเมงกระโปลากำซีโตลาคเมงกระเปเน่
และตอนนี้เราเจอณเดชน์เอ้ย
เอ้ เขาว่าใครจะไปเดทเอ้
เอ้ ย
เวสมาจะกินจะโปเป็ดเอ้
เอ้ ย
มึงตรงหน้าเดี๋ยวเจอแต่เด็กเป็ดเอ้
เอ้ ย
แม่แม่ฮามัสเหรอ ฮามัสฮามัสฮามัส
กี่บาทอ๋อ
มึงพูดไทยได้นี่
พูดไทยได้ เออ
แม่ค้าก็น่าทักอ่ะ
เออ
เย้
ก็อยากจะนักเอ้ย
เย้เย้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ก็อยากจะรักเอ้ย
เอ้ ย
พอเหอะเดี๋ยวผัวเขามาตีไอ้เนี่ย
ไอ้มาร้านนี้มาเจอร้านบัฟเฟิลใครก็ได้เหมือนแม่งมีปืน
ตอนนี้ผมก็จะหลง
sniper อ่ะ
เออ
อ่ะอ่ะเห็นแม่ค้าโรยช็อกโกแลต
เออ
เอ้ดูดูแล้วหน้าเธอก็น่ารักชะแม็กอ่ะเฮ้ยอะไรวะเฮีย
เอ้ ยอะไรวะ
แต่เจอร้านขายของยี่สิบบาทใครก็ได้โถไอสัตว์เหมือนกูเดินบิณฑบาตอ่ะเอ้ย
เนี่ย เออ ไม่รู้ว่าไก่ของใครเอ้ย
เอ้ ยเอ้ยแต่กูว่ามันแค่เป็นไก่ใหม่ๆอ่ะใครก็ได้ที่ชอบกินไก่ไก่ไก่อ่ะอ่าอ่าอ่า yeah
ก็อยากกินเท่าไหร่ เออ เออ come on เอ้ย
yeah see you ทุกคนครับไปแล้วผม
โอเค ทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวนะครับใครก็ได้เข้ามาพอมุ่งใหม่อ่ะใครก็ได้ปล่อยกูมาถือใหม่อ่ะอ่าอ่า
คนข้างในจะได้ยินหรือเปล่าคนข้างใน
อ่า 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 อ่าอ่า Yeah, thank you, yeah.
โอเคจะต้อง
Thank you, bro. Thank you, bro. Yeah, see you next time, bro. Yeah, yeah.
อย่าไปบาย
Yeah, bro. Yeah, bro. Yeah, bro. ตั้งใจทำงาน bro. Yeah, สู้ไป bro.
อร่อยไหม
Yeah.
อร่อยโอเค
อร่อยอร่อย <laughs> Yeah, thank you, bro.
thank you อย่า
See you, bro. Yeah, let's go.
ถ้าชอบ rapper แบบเก่งๆให้ชอบสลันถ้าชอบมัวๆให้ชอบพี่สไลเอ้ย
อ่า อะไรสไลด์ไว้เฮียไปล้างจานหน่อย
ยิงซุยเลย